สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Payment Gateway Stripe นั่นเองนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอนี้เนาะต้องบอกว่าทับทิมทำวิดีโอเกี่ยวกับ Stripe เอาไว้นะคะก็แนะนำให้ไปดูก่อนนะคะจะได้เข้าใจตรงกันว่าทับทิมพูดถึงอะไร Stripe มันคืออะไรทำงานยังไงแล้วทำไมเราต้องมาคุยกันเรื่องนี้นะคะอธิบายคร่าวๆก็คือ Stripe เป็น Payment Gateway อย่างหนึ่งที่จะช่วยให้เราสามารถรับเงินจากลูกค้าต่างชาติได้ก็คือรับเงินจากสกุลเงินต่างชาติได้นั่นเองนะคะและอย่างที่เคยบอกเอาไว้ว่าทาง Stripe เนี่ยไม่ได้รับคนไทยเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหาผู้ช่วยที่จะช่วยให้เราสมัคร Stripe ได้นั่นเองแล้วก็ First Payment จะเข้ามาเป็นผู้ช่วยของเราในการสมัคร Stripe นะคะและหลังจากที่ทับทิมทำวิดีโอเกี่ยวกับ Stripe มานานมากแล้วเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาถามทับทิมเรื่อยๆเกี่ยวกับ Stripe นะคะต้องบอกไว้ทุกวิดีโอว่าทับทิมไม่ใช่แอดมินเขาแล้วก็หลังๆมาเนี้ยทับทิมก็ไม่ค่อยได้อัปเดตข้อมูลอะไรจากเขานะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาถามทับทิมก็จะตอบเท่าที่ทับทิมรู้แต่ว่าบางทีเนื่องจากมันเป็นออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีข้อมูลอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นทับทิมก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดอ่ะก็ไปถามแอดมินของทาง First Payment เขาได้เลยนะคะเขาตอบให้ตลอดเนาะและสำหรับใครที่สงสัยว่ายังสมัครได้อยู่ไหมก็ยังสมัครได้เรื่อยๆนะคะทุกคนสามารถทักไปที่เพจ First Payment ได้เลยค่ะล่าสุดที่ทับทิมคุยกับเขาเนาะเขาฝากมาบอกว่าสำหรับใครที่สมัคร Stripe ไปแล้วแล้วโดนแบนแบบไม่ทราบสาเหตุแบบที่เขาหาสาเหตุไม่ได้แบบ randomly อะค่ะเขาจะคืนเงินให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะได้เบาใจเรื่องการโดนแบนไปนิดนึงเนาะก็ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกละกันนะคะมาเข้าเรื่องกันค่ะล่าสุดที่ทับทิมไปคุยกับทาง First Payment นะคะเขาก็เลยอยากจะให้ทับทิมมาช่วยทำวิดีโอโปรโมทให้เขาอีกนิดหนึ่งนะคะซึ่งเขาก็จะให้โปรโมชั่นลดราคาเพิ่มสำหรับคนที่ติดตามมาจากทับทิมเนาะจากเดิมที่ทับทิมบอกว่าถ้าบอกว่ารู้จักมาจาก Tabbie เนี่ยจะได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเขาบอกว่าในเดือนกรกฎาคมหนึ่งเดือนเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยถ้าบอกว่ารู้จักมาจาก Tabbie จะได้ลดราคาไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเย้ <laughs> ก็คือจากเดิมที่ค่าบริการอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ายูโรประมาณ ห้าพันหกร้อย หรือ ห้าพันเจ็ดร้อย เนี่ยนะคะแล้วแต่เรทราคาช่วงนั้นเนาะก็จะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ ห้าพัน นิดๆ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทไม่เกินนี้นะคะ อ่ะสำหรับใครที่สนใจบอกโค้ดเข้าไปนะคะว่า Tabbie สิบ นะคะ T A B B I E หนึ่งศูนย์ เนาะต้องบอก T A B B I E หนึ่งศูนย์ ด้วยนะเขาจะได้รู้ว่าเราจะลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าบอกว่ามาจาก Tabbie เฉยๆเนี่ยอาจจะได้ลดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะบอกโค้ดให้ถูกนะคะโอเคไหมก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะสมัคร Stripe อยู่แล้วนะคะก็จะได้รีบตัดสินใจกันเนาะ เอาละค่ะ เรามาคุยกันเรื่องแจกของกันต่อนะคะ หลังจากที่ทับทิมเคยแจกไปแล้วช่วงคริสต์มาสเนาะ ช่วงนั้นเหมือนกับว่าแจกเนื่องในโอกาสวันเกิดทับทิมนะคะ ก็ตอนนี้ก็วันเกิดเหมือนกันค่ะ เกิดอยากจะให้ อย่างที่เคยบอกเอาไว้นะคะ ก็คือทับทิมถ้าทับทิมแจกจะแจกของเนี่ยทับทิมก็รู้สึกว่าอยากจะแจกอะไรที่คนที่ได้รับไปแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ต่อยอดได้นะคะ ก็รู้สึกว่าแจก Account Stripe นี่แหละดีสุดแล้ว เพราะว่าไหนๆเขาก็ลดราคาให้เยอะแล้วทับทิมก็โอเคแจกเลยละกันหนึ่ง Account นะคะ ก็คือทับทิมจะแจก Account Stripe ให้ฟรีให้กับผู้โชคดีหนึ่งท่านนะคะ อธิบายกันง่ายๆก็คือว่าจะจ่ายค่าบริการของทาง First Payment ให้ ห้าพัน กว่าบาทเนี่ยไม่ต้องจ่ายผู้โชคดีไม่ต้องจ่าย ก็คือหลังจากที่ประกาศผลผู้โชคดีแล้วเนี่ยให้ทางผู้โชคดีเนี่ยคุยกับทาง First Payment เองได้เลยเหมือนเป็นลูกค้าเขาคนหนึ่งดำเนินการ process อะไรต่างๆปกตินะคะ ก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆอย่างค่า วี พี เอ็น ค่า proxy อะไรพวกนี้เนาะอย่างที่เคยแจ้งเอาไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ก็ตรงนั้นอะรับผิดชอบเองเนาะพิมจะรับผิดชอบในส่วนของค่าบริการที่ต้องจ่าย ห้าพัน กว่าบาทตรงนี้ให้เท่านั้นนะคะ ก็หลังจากที่ประกาศผลแล้วคุยกับทาง First Payment แล้วก็จะไม่เกี่ยวอะไรกับทับทิมแล้วนะ โอเคไหมเอาละค่ะ เรามาพูดถึงกติกากันบ้างสำหรับใครที่สนใจนะคะ อย่างแรกเลยก็คือกด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของทับทิมค่ะ theTabbiesworld Channel นะคะ อย่างที่สองก็คือกดไลค์วิดีโอนี้ค่ะ ก็เอาแค่วิดีโอนี้อันเดียวก็พอนะคะ อย่างที่สามก็ให้ทุกคนไปที่เพจ Facebook ของ First Payment นะคะทับทิมแปะลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างแล้ว ก็คลิกเข้าไปเนาะ กดไลค์เพจแล้วก็แชร์โพสต์ของเพจเขาหนึ่งโพสต์นะคะ โพสต์ไหนก็ได้ อย่างทับทิมก็แชร์เอาไว้แบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเขียนคำว่าบอกโค้ด tabbie สิบ T A B B I E หนึ่งศูนย์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เท่านั้น แค่นี้ค่ะ ประโยคนี้ประโยคเดียว หรือใครอยากจะเขียนอะไรยาวกว่านี้ก็ได้นะ แต่ให้เขียนประโยคนี้ลงไปด้วย โอเคไหม หลังจากที่แชร์โพสต์แล้วกดไลค์เพจของเขาแล้วเนี่ยอย่างที่สี่นะคะ กลับมาที่วิดีโอนี้ค่ะ มาคอมเมนต์บอกทับทิมหน่อยว่าแชร์แล้วนะคะ แชร์แล้วครับ แชร์แล้วค่ะ แค่นั้นพอนะคะ ก็คือสี่อย่างเนาะ กด subscribe YouTube Channel ของทับทิมนะคะ กดไลค์วิดีโอนี้ แล้วก็ไปกดไลค์เพจ แล้วก็แชร์โพสต์ของ First Payment นะคะ แล้วก็กลับมาคอมเมนต์บอกทับทิมในวิดีโอนี้ว่าแชร์แล้ว และสำหรับการคัดเลือกผู้โชคดีทับทิมก็ใช้วิธีการสุ่มเอานะคะ ไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรตายตัวทั้งนั้น เพราะว่าทุกคนจะมีขั้นตอนในการทำเหมือนกัน ก็คือแชร์โพสต์เหมือนกัน แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เหมือนกันนะคะ ก็สุ่มเอา <laughs> ทับทิมจะประกาศผลผู้โชคดีวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ โดยการ reply ตอบคอมเมนต์ของคนที่มาเมนว่าแชร์แล้วในวิดีโอนี้นี่แหละ ก็คือจะบอกว่ายินดีด้วยนะคะ คุณเป็นผู้โชคดีรบกวนติดต่อกลับทับทิมด้วยค่ะ แค่นั้นนะคะ จะไม่ทำวิดีโออะไรให้มันวุ่นวายนะคะโอเค สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ